สวัสดีครับ ขอพาทุกท่านเข้าสู่ช่องธนกิจทรัพย์รุ่งเรือง คลิปนี้จะพามาดูแมคโครสายเขียวครับ KOBELCO SK สองร้อย สิบ SM ให้ ของใจ คนไทยมายาวนานครับสำหรับเจ้าสายเขียว KOBELCO ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ของฮีโน่ครับ เจ โอ ห้า อี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า พุ่งกีก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ เขาบอกว่ามันตักดินง่ายคลายดินเร็ว ส่วนบูมอาร์มขุดลึกได้ เจ็ดเมตรหกสิบ ครับคันนี้ ใบแท็กนี่ แปดสิบ เซนครับมาตรฐาน ของรถขุดขนาด ยี่สิบ ตัน ยี่สิบเอ็ด ตันประมาณนี้ครับ โอ้ ทิ่มกอไผ่เข้าไปครับ เป็นงานวางท่อระบายน้ำเพื่อที่จะขยายถนน นะครับ ต้องงัดกอไผ่ออกมาก่อน คลิปที่แล้วก็ตีกอไผ่ คลิปนี้ก็เลยมางัดตอไผ่ครับ จากกอไผ่ก็กลายเป็นตอไผ่ไปแล้ว โอ้โห แม่แรงงัดแรงต้านนี่ สุดจัดเลยครับ อืมโอ้โห แม่งัดทีมีขยับตามเลยครับ เดี๋ยวหาตั้งท่าใหม่ก่อน โอ้โห สุดจัดครับสุดจัด ฟังเสียงปั๊มหอนครับ นี่โอ้โห ต้องค่อยๆแซะออกทีละมุมครับตอนนี้ จะงัดออกทีเดียวเลยไม่ได้ เพราะความหนาแน่นของรากไผ่เนี่ยดึงยึดพื้นที่ที่ดินไว้ดีอย่างดีเลยครับ อ่า อ่าต้องค่อยๆเกลี่ยครับ งัดตอไผ่นี่ ต้องใจเย็นๆครับถ้าใจร้อนไม่ได้ครับงัดตอไผ่เนี่ย อ่า งัดเสร็จก็ม้วนมาครับคราวนี้ เอ้ย โอ้โห ต้องค่อยๆเกลี่ยกันครับพี่น้อง แตะออกไปเรื่อยๆครับตัวนี้ อืม โอ้โหคนขับรถนี่ ถือว่าดูแลรถดีนะครับ กงกีนี่แน่นเปรี้ยเลย ขนาดเวลาสับลงไปที่ตอไผ่นี่ ไม่มีเสียงโครมครามเลยครับนี่ สุดยอดจริงๆเลย สำหรับคนขับ นี่อ๋อก็เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเสียงปั๊มยาวๆครับ อ่าก็ดูกันยาวๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ก็ทิ้งท้ายไว้กับเจ้า เอส เค สองร้อย สิบ เอส เอ็ม ครับ สวัสดีครับ